I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาวรถบัสและรถบรรทุกทุกท่านครับ ชอคุณซับคันนี้นะครับ รถมาใหม่นะครับจากอุตรดิตถ์นะฮะ เครื่อง Nissan PF นะครับ สามร้อยยี่สิบแรงม้า เครื่องนิสสันเบาะเบาะผ้านะครับ เบาะสองสองเบาะผ้านะฮะ ตู้คันนี้สวยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่ารถคันนี้อายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ โอ้ เครื่องสวย นิสสัน พี เอฟ Turbo นะครับผม ราคาเครื่องเกียร์นะครับ ราคาเครื่องเกียร์อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครื่องเกียร์นะฮะเครื่องตัวนี้สวยๆนะครับ พี เอฟ หก นะครับ เทอร์โบ เครื่องแห้งๆนะครับตัวนี้โอ้เครื่องสวยจริง เพจนอกนะครับพี่น้อง โอ้เครื่องสดๆเลยครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ตัวนี้ เบาะ ผ้านะครับ เบาะผ้าครับสองสองครับ โอ้รถคันนี้ถือว่า รักษาดีนะครับ พื้นเป็นพื้น พื้นมิเนียมนะครับ พื้นเรียบนะครับอันนี้พื้นเรียบ ประตูบานพับนะครับ ประตูบานพับมือ ช่อพูนซับนะสังกัด ทรงตู้ก็ เขาเรียกอะไรครับทรงรถไฟเหรอฮะตู้รถไฟเนาะ ทรงตู้สวยนะครับทรงนี้ อันนี้ช่วงล่างนิสสันนะครับ เครื่องนิสสันช่วงล่างนิสสันนะครับยางพันร้อย คัสซี คัสซีสวยนะครับวันนี้ คัสซีไม่บวมนะครับ ตู้สวยนะ ตู้นี่เป็นแนววินเทจได้เลยครับเพราะว่ารถคันนี้อายุสี่ สี่สิบห้าปีนะครับ ตู้เป็นตู้แนววินเทจนะครับ เหมาะไปทำร้านกาแฟนะครับเฉพาะราคาตู้ เปิดราคาอยู่ห้าหมื่นครับ อันนี้นะ เครื่องสวยครับคันนี้ รีบเลยครับพี่น้องรีบเลยครับใครที่ หาเครื่องไปใส่รถเทรลเลอร์นะครับหรือรถสิบล้อนะครับรถบรรทุกนะ เครื่อ <coughs> งตัวนี้สวยจริงครับเครื่อง พี เอฟ ราคาเครื่องอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ ราคาตู้ครับ ยกตัวตู้ขายห้าหมื่นครับ สวยๆอย่างนี้นะ ผมว่าทรงมันสวยนะครับทรงตู้มันดูคลาสสิกนะ เหมือนตู้รถไฟครับ ก็โอเคเลย ตู้สวยมาก ยกชุด ยกชุดเครื่อง ไปในราคานี้คุ้มครับ เครื่องนี้สดมากครับเครื่องกิ๊กๆเพจญี่ปุ่นด้วยครับ ตู้นี้ใครหาไปทำตู้กาแฟนะครับ ได้เลยครับ ส่วนเบาะ เบาะราคาเราเปิดที่ หมื่นกว่าบาทนะครับ ทักมาสอบถามได้ครับ ราคาเบาะ ยกชุดไปครับเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่เบาะผ้านะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจด้วยครับ ถ้ามีรถบัสราคาถูกๆ สภาพดีๆ ใหม่ๆเข้ามาก็ จะรู้ก่อนใครนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ